Hollywood Game Night Thailand
นักร้องนี่คะ
นี่แก๊งนักร้องหมดเลยเฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนเกมเป็นเพลงให้หมด
ไม่ได้ยากไม่ได้ยาก
ฝั่งนี้ก็มีพี่ไม้อยู่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่แขรัศมีแข
ถ้าสมมติว่าหนูตอบถูกพี่จะแต่งเพลงให้หนู
ได้เพลงเหลือๆ
แล้วคุณต้องออกหน้า
เพลงเหลือๆเดี๋ยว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 เพลงเหลือๆเยอะเลย
ได้เพลงเหลือๆเยอะเลย
โยมให้พี่สักเพลงบ้างนะพี่อยากมีผมผีแบบมาเบล
เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับปาร์ตี้สุดมันที่รวมตัวแม่สุดปังมาไว้ด้วยกัน
หนูไม่กล้าหาเรื่องนะเพราะถ้าสมมติว่าพี่เลิกคบเขาอ่ะหนูไม่รู้พี่ไปต่อไงแต่พี่โดมเขาไปต่อได้เลย
ตอนแรกคิดว่าคิดว่าไม่ถูกกับโดมคนเดียวไม่ถูกกับมันด้วยไม่ถูกกับมันด้วยตอนนี้
พร้อมปะทะกับเหล่านักร้องซุปตาบ้านดาว
เรารู้อะไรมาด้วยค่ะพี่
อะไรนะ
พี่ลี่เรารู้อะไรมา เฟิร์นทำให้ตั้มเรียนจบค่ะ
เฮ้ยเรื่องจริงเหรอเนี่ย
นี่เรื่องจริง
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหากว่าทีมเราแพ้ตั้มเท่ากับเนรคุณ
ปาร์ตี้วันนี้ทีมไหนจะพาหัวหน้าทีมเข้าชิงเงินรางวัล หนึ่งแสนบาทพร้อมแล้วไปให้กำลังใจพวกเขากันเลยครับ
จอยกัน Hollywood Game Night Thailand นัดกันแบบนี้ทุกวันอาทิตย์ครับหกโมงยี่สิบนาทีทางช่องสามนะครับเราก็มาปาร์ตี้กันอ้าวนั่งลงได้ตามสบายเลย มาแล้วครับวงดนตรีที่หน้าตาดีสุดในซอยนี้ซีสมาย อ่ะสองฝั่งที่มาปะทะกันในวันนี้นะครับวันนี้เราเชิญนักร้องซุปตาจากบ้านดาวมาปะทะกับแก๊งตัวแม่สุดปังขอต้อนรับทั้งสองทีม ทีมแรกของเราครับคุณตั้มคุณแก้มคุณโดม หัวหน้าทีมเขาคุณโต้ง คุณโต้งครับ คุณดูง่วงมากเลยครับ คุณทำอาชีพอะไรครับ
อ๋อเป็นนักร้องครับนักร้องอิสระ
นักร้องอิสระ
แก๊งนักร้องนี่คะ
นี่แก๊งนักร้องหมดเลยเฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนเกมเป็นเพลงให้หมด
ไม่ได้ยากไม่ได้ยาก
ฝั่งนี้ก็มีพี่ไม้อยู่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่แขรัศมีแขอ่ะขอต้อนรับเซตทีมสองของเราครับคุณแขครับคุณคาริสาและคุณแพร แล้วหัวหน้าทีมของเขาคุณเฟิร์น คุณเฟิร์นทำอาชีพอะไรจ๊ะ
เป็นเอเจนซี่ค่ะ ดูแลสตรีมเมอร์ในแอปพลิเคชันเกี่ยวกับพวกไลฟ์อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้เอเจนซี่ก็ไปแปลนเงิน แปลนเงินทั้งหมดเลย ที่มาลงกับพวกเราเวลาเราเรา stream อะไรต่ออะไรไลฟ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เรารู้อะไรมาด้วยค่ะพี่
อะไรนะ
พี่วิลลี่เรารู้อะไรมา เฟิร์นทำให้ตั้มเรียนจบค่ะ
เฮ้ยเรื่องจริงเหรอเนี่ย
นี่เรื่องจริง
เพราะอะไรอ่ะ
เป็นรุ่นรุ่นน้องตอนเรียนมหาลัยครับ
ครับ
จริงเหรอ
แล้วก็ไอตัวนี้แหละครับที่มาทำงานให้ผม
คุณกำลังบอกว่า
ทำการบ้านถูก
ใช่ถูก
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหากว่าทีมเราแพ้ตั้มเท่ากับเนรคุณ
ฟังนะถ้าจะบอกว่าตั้มเป็นคนเนรคุณ ใช่อยู่แล้วใช่อยู่แล้ว
อุ้ย ไม่แก้เลยเหรอนิดนึงก็ไม่แก้
ไม่มีปฏิเสธนะครับพอใจลูกทีมนะคุณเฟิร์น
พอใจค่ะ
happy วันนี้เราแข่งกันทั้งหมดห้าเกมด้วยกันนะครับหัวหน้าทีมไหนมีคะแนนสะสมสูงสุดเข้าสู่รอบแจ็คพอตเพื่อชิง หนึ่งแสนบาท ตอนนี้มันมีคุณค่ามากๆแต่ก่อนที่จะไปแข่งขันสนุกกับเกมในวันนี้นะครับผมมีเรื่องดีๆมาเล่าให้ฟังนะครับบอกเลยว่าของสะสมที่ผมภาคภูมิใจปลาคาร์ฟเลิกไปแล้วตอนนี้มาทางอาร์ตทอยดีกว่ากับชุดลัคกี้นากานะครับมิติใหม่ของอาร์ตทอยที่เป็นมากกว่าของสะสมไปซะแล้วส่วนประกอบที่สำคัญอยู่ในมือของน้องลัคกี้ที่เขาถืออยู่เนี่ยนะครับได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากพญานาคราชสี่ตระกูล พญานาคราชสีทองตระกูลวิรูปักษ์นะครับพญานาคราชสีขาวตระกูลฉัพพยาปุตตะนะครับพญานาคสีเขียวตระกูลเอราปถะนะครับพญานาคสีดำตระกูลกันหาโคตมะนะครับถ้าใครสนใจนะครับอาร์ตทอยชุดลัคกี้นากาสามารถสั่งซื้อได้ใน ไลน์ นะครับ add ไลน์ไปเลยนะครับ at sign ตามด้วย เอ บี ซี สองสี่ นะครับหรือโทรมาก็ได้ครับที่หมายเลข ศูนย์ แปด เจ็ด หก เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ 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 ตามที่ขึ้นหน้าจอได้เลยบอกเลยว่าน่าสะสมมากๆนะครับวันนี้ผมจะให้หัวหน้าทีมเนี่ยนะครับทั้งสองทีมเลยนะครับเลือกเลยครับคนละหนึ่งกล่องถ้าพร้อมแล้วจัสตินเอาออกมาโชว์หน่อยจ้า
เอาความรักออกมาอยากได้ความรัก อยากได้
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ได้สีขาวเป็นพญานาคตระกูลฉัพพยาปุตตะนะครับผมทีมนี้คุณโต้งครับ คุณจะเลือกกล่องไหนครับ ข้างหน้าเลยนะครับ
สีเขียว สีเขียว
สีเขียว และอันนี้จะสีอะไรครับ โอ้โห มาแล้วครับคุณโต้งได้สีทองนะครับตระกูลวิรูปักษ์นะครับถ้าพร้อมแล้วแข่งขันกันต่อไหมครับได้ของมงคลแล้วนะครับเริ่มเลยครับเพลงดีคีเดียว
กดดันนะเป็นนักร้องอ่ะ
เอาล่ะ เราจะมีตัวอย่างเพลงมาให้ถ้าพร้อมแล้วเพลงมา
ยังเต่งยังตึงตึง
สามสิบยังแจ๋ว
สามสิบยังแจ๋วครับใช่ไหมกรรมการ ถูกต้อง
เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงทำงานให้ตั้ม
เขาเก่ง
เขาตอบได้ปุ๊บแต่ตั้มรู้นะตั้มอย่างนี้ มาดูกันครับว่าคู่แรกเขาจะเกรงใจกันหรือเปล่านะครับคุณรัศมีแขคุณตั้มครับมาเลย พร้อมนะแขเพลงดีคีย์เดียวมา
จนร้านเขาเก็บหมด ยังไป หน้าร้าน ปีก มันหน้าเตะ เหมือนไทยลีก ดู
กดแล้วครับ
คอแห้ง
คอแห้งใช่ไหมกรรมการ ถูกต้อง เอาไปหนึ่งคะแนน จับคู่สองมาต่อเลยครับผมคาริสาคุณแก้ม เชิญ
แข่งร้องเพลงง่ายกว่าปะ
ไหนลองร้องคอแห้งดีค่ะคอแห้งขอคอแห้งนิดนึงเมื่อกี้
คอมันแห้ง คอมันแห้งก็เอาแต่นอนร้องไห้ ร้องมันทุกวันก็เอาให้
ไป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 นึงไปนึงคอไม่ได้แห้งคอพังเลยตอนนี้
ลองดูครับว่าคุณจะตอบถูกไหมว่าชื่อเพลงว่าอะไรเพลงนี้คีย์เดียวมา
เจอ แดด ลม ฝนเท่าไรจะ ได้ ไม่ ไหว หวั่นเธอ ยัง มี ฉัน และ เรา จะ อยู่ เคียง ข้าง กัน
อะไรอ่ะ
ตอบว่า
จักรยานสีแดง
จักรยานสีแดงใช่ไหมครับ
อะไรวะ
ไม่ใช่ คุณแก้มคุณแก้มจะตอบชื่อเพลงหรือว่าจะฟังต่อครับ
ต่อสิคะ
ฟังต่อครับเพลงมา
ไม่ได้แล้ว
ไป แน่นอน จะ เป็นตุ๊กกะ ตา
กด
ไม่รู้รู้แล้ว
ชื่อเพลงอะไรแล้ววะพี่ลุลาพี่ลุลา
พี่ลุลา
จะเป็นตุ๊กตา
ชื่อเพลงค่ะชื่อเพลงไม่เอาร้องเพลงค่ะเอาชื่อเพลงค่ะ
จะเป็นตุ๊กตาหน้ารถนะคะ
ตุ๊กตาหน้ารถใช่ไหมครับ ถูก เอาคะแนนไป
แล้ว red bicycle มันคืออะไรคะ
มันพลาดไปนิดเดียวรถกับจักรยาน red bicycle red bicycle ได้เหมือนกัน
ยานพาหนะ
มันเป็นรถเหมือนกัน
ยานพาหนะเหมือนกัน
มันรถเป็นยาน
เออ
ถูกต้องครับตุ๊กตาหน้ารถ คู่ต่อไปครับคุณโดมคุณแพร พร้อมแล้วมา
ฝนก็เท
อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดติดติดแพ้ชื่อเพลงว่า
ลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตัวเปียกตาตัวเปียกตาตัวเปียก
ให้เสื้อ
ตัวเปียกเสื้อตัวเปียกเสื้อตัวเปียกใช่ไหม
เสื้อตัวเปียกเสื้อตัวเปียก
รู้เพลงอะไร
ต้นมาเกียต้นมาเกียแดงตับเต่านั่งอยู่
ร้องได้อะแต่จำชื่อไม่ได้อะทำได้ไหม
แตกต่าง
ทำได้ไหม
ตอบว่าชื่อเพลงว่า
คิดถึงนะแพรวคณิตกุลครับ
ใช่หรือเปล่ากรรมการ ถูกด้วย อะไรคาริสา
หาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอเปียกฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิดถึงจะไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า ให้เธอ
ฤดูที่แตกต่างเหรอ
ไม่ไม่
หนูขอหนูขอให้ลูกทีมหนูกลับไปเอ่อเรียนแลกเปลี่ยนอีกแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
ทำไม
ลูกทีมลูกทีมหนูตอบว่าฤดูที่แตกต่าง
ฝั่งนี้ก็ได้คะแนนไปแล้วนะครับต่อจากนี้ไปหัวหน้าทีมปะทะกันบ้างดีกว่าครับไหวไหม ไหวไหมมาเลย เปิดโต๊ะครับเชิญ
ทีมนู้นอ่ะห้ามช่วย
พร้อมนะครับเตรียมตัวเพลงมา
ฉัน เห็นผู้คน
กดแล้วครับ
ว้าว
อะไรรู้เลยเหรอ
ฤดูร้อน
ฤดูร้อน
พาราดอกครับ
ฮะฤดูร้อนพาราดอกว่าไงกรรมการ
โมเดิร์นด็อกค่ะเอาอะไรมา
ยังไม่ใช่ครับ
มันเป็นฤดูฝนค่ะ
อะไรนะแก้ม
ไม่มีอะไร
ฟังต่อ
ฟังต่อฟังต่อ
มากมายไม่รู้ว่าใครต่อใครทั้งซ้ายทั้งขวา ยิ้มให้
กดแล้วครับคุณเฟิร์น
อยากร้องดังๆ
อยากร้องดังๆใช่ไหมกรรมการ
ไม่น่าใช่ป่ะ
ดำจะดำ
รีบเกินเรารีบเกิน
ฝั่งนี้ได้คะแนนไป ตอนนี้คะแนนเสมอกันอยู่ สองสอง นะครับ แย่แล้วคุณต้องเริ่มเริ่มเริ่มต้องขอแล้วต้องขอบูชาหน่อยแล้วนะฮะทั้งสองฝั่งไม่รู้ใครจะชนะเกมนี้นะอ่ะเหลือตัวจี๊ดอีกสองข้อนะครับผมหัวหน้าทีมจะเลือกลูกทีมขึ้นมาปะทะกันเชิญเลยครับองค์สีทองเลือกใครครับ
พี่ตั้มครับ
เขาเลือกคุณตั้ม
แก้มือ
ฝั่งนู้นส่งคุณตั้มฝั่งนี้ส่งใครครับ
หนูส่งพี่
ไม่ได้ครับหัวหน้าทีมต้องส่งสามคนนี้
เกือบแย่แล้วเกือบแย่แล้ว
อันนี้ก็ทำไม่ได้แล้ว
แขปะทะกับตั้มมาแล้วรอบหนึ่งจะส่งไหมครับคุณเฟิร์น
ได้ค่ะ
เอาคุณแขนะ
ใช่ค่ะ
เอาละครับผม
แก้มือ
หนูว่ารอบนี้มีแหละจักรยานสีแดงออกไปก่อน
ต้องมา
มันยากอ่ะมีรักแท้แพ้เด้งดึงไหมมีรักแท้แพ้เด้งดึงไหม
รักแท้แพ้เด้งดึง
ถ้ามีรักแท้แพ้เด้งดึงนัดผู้ชายไว้ที่อ่าสไลเดอร์
สไลเดอร์
บัตพอไปถึงแล้ว oh he's gone เขาไปไหนเขาไปอยู่แทมเบอรีนกับ another girl
เพลงมา
จังอ่ะ
อยากกอดเธอไว้นาน
ๆกดแล้วครับ
ไม่ใช่เพลงกอดกอดฉันให้นานๆไม่ใช่
ไหน
อีกสักครั้งก่อนจะเออเสกโลโซบอกฉันหน่อยได้ไหมก่อนที่เธอจะจากไปพี่เสกชื่อเพลงอะไรพี่เสกเข้าโรงพยาบาลอยู่เดี๋ยวก่อน
บัวลอย
นั่นคาราบาวเดี๋ยวก่อนเสกโลโซ
เคยเคยอะไรเคยอะไร
เคยรักฉันบ้างไหม
ใช่เหรอกรรมการ
เคยรักฉันบ้างไหมเธอรักแต่เย็นหนีนะเธอรักแต่เย็นหนีนะ
เคยรักฉันบ้างไหมมีไหมครับกรรมการได้ด้วย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
เคยรักฉันบ้างไหม
ถามคำเดียวเลยเคยรักบ้างไหม
หนูถามจริงทำไมวันนี้พี่ถึงอยากจะมาเป็นคนดีตอนเด็กตอนเรียนไม่ทำการบ้านเองให้คนอื่นทำแล้ววันนี้อยากจะมาเป็นคนดีคือ
ไม่ได้เป็นคนดีก็ชั่วกันเกินไปโอ้โหหากันจนเจอแล้วเนี่ย
อะไรตั้มพี่มองตาตั้มตลอด
โอ้โห
พี่ไม่เคยวอกแวกอะไรเลย
เมื่อกี้เห็นเลยเห็นกับตาเลย
แก้ม come on พี่เป็นฝรั่งพี่ตกใจพี่ oh my god พี่ oh my god
พี่ฝรั่งพี่ตกใจ oh my god
พี่ oh my god
อ้าวได้คะแนนคู่สุดท้ายคุณเลือกใครครับ
คาริค่ะน้องคาริน้องคาริ
พี่ไม่เอาคะแนน
คาริสาครับมาฝั่งนี้ส่งใครครับ
อยู่แล้วไปลูก
พี่โดมเชิญครับพี่โดม
ขอคำถามเดียวถ้าสมมติว่าหนูตอบถูกพี่จะแต่งเพลงให้หนู
ได้เพลงเหลือๆ
แล้วคุณต้องออก
เพลงเหลือๆเดี๋ยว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 เพลงเหลือๆเยอะเลย
ได้เพลงเหลือๆเยอะเลย
โยมให้พี่สักเพลงบ้างนะพี่อยากมีผมผีแบบมาเบล
มีมีชื่อเพลงยัง
ส่งเซ็กซี่สวย feel ลูกครึ่งเพลงชื่อตายโหงค่ะตายโหงค่ะเหมาะมาก
พร้อมนะครับเพลงดีคีย์เดียวของคุณทั้งสองคือเพลงเพลงนี้ครับ
เตือนตัวเองเอาไว้ ห้ามตัวเองเอาไว้ไม่ให้แสดงออกมาอยู่ใกล้กันยิ่งหวั่นไหว
กดแล้วครับคุณคาริสาครับคุณจะตอบว่าอะไรครับ
ใกล้กันยิ่งหวั่นไหวค่ะ
อันนี้มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ยมั่นใจแบบร้อยเลยค่ะถ้าตอบผิดหนูจะเลิกร้องเพลงเลยค่ะ
โอเค
นักร้องอยู่แล้ว
ถูกไหม
ตื่นเต้นอ่ะ
ถูกต้องได้ไปแล้วอ่ะคาริสาอยากได้คะแนนนะครับผมเพราะฉะนั้นเอาไปให้เขาไป
เดี๋ยวเพลงให้ด้วยเดี๋ยวเพลงให้ด้วย
มาเบลพร้อมปะ
มาเบลผมผีไง
มองมองไงคะแอนนาเบล
ตอนนี้ครับคะแนนของทีมคุณเฟิร์นนำอยู่แค่สี่ต่อสองคะแนนเท่านั้นนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมากับเกมซุปตาพันผสม
เออสำหรับเกมเพลงดีคีเดียวค่ะประทับใจพี่แขตรง Red Bicycle มากก็คือไม่รู้ว่าน้องคาริรู้ได้ยังไงด้วยนี่นั่งฟังอยู่ก็ยังงงเอ๊ะเนี่ยแต่ว่าไหวพริบทั้งสองคนดีมากค่ะสำหรับซุปตาพันผสมเกมหน้านะคะทีมนี้นักแสดงความรู้แน่นแพ้แน่น้องโต้งคอยดู
กดแล้วครับ
มือลั่น
ไม่รู้เป็นใครด้วย
ไม่รู้อ่ะ
พี่เคนธีรเดชกับเคนวงซิวเหรอไม่รู้มั่ว
เคนธีรเดชกับเคนวงซิลใช่ไหมครับ